ผลการดำเนินงานตามโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษา ในหัวข้อผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ดิฉันนางสาวพรกมลวงศ์ไตรสุขติ ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านตาทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ชื่อผลงานการส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ Executive Function ของเด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรมกลางแจ้ง ที่มาและความสำคัญของผลงาน จากการจัดประสบการณ์ในเด็กชั้นอนุบาลสามพบว่าเด็กมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่และเล็กที่ไม่แข็งแรง ขาดความคล่องแคล่วว่องไว เด็กขาดความกล้าแสดงออก ไม่รู้จักแก้ปัญหาและวางแผนในการเล่น อีกทั้งยังขาดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ การจดจ่อใส่ใจ และมุ่งมั่นตั้งใจ และขาดการแสดงออกทางอารมณ์อย่างถูกวิธี จากความสำคัญและสภาพปัญหาดังกล่าว ครูผู้สอนจึงได้เห็นความสำคัญ และสนใจที่จะส่งเสริมศักยภาพเด็ก ด้วยกิจกรรมกลางแจ้ง จึงได้ศึกษานวัตกรรมทางการศึกษาปฐมวัย คือการส่งเสริมทักษะทางสมอง อี เอฟ Executive Function ของเด็กปฐมวัย เพราะกิจกรรมกลางแจ้งนั้นเป็นกิจกรรมที่มีความ Active เพื่อให้เด็กนั้นสามารถลงมือทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตนเอง ได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง ผ่านการเล่นอย่างมีความหมาย และมีกิจกรรมที่หลากหลาย วิธีการดำเนินการ ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแนวทักษะ อี เอฟ โดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นเวลา แปด สัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม วัน คือวันอังคาร วันพุธ และวันศุกร์ วันละ หนึ่ง กิจกรรม โดยใช้กิจกรรมกลางแจ้งที่หลากหลาย ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แนวคิด ทฤษฎี เทคนิค และการจัดประสบการณ์ตามแนวการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ที่มีความเหมาะสมกับวัย ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ด้านได้แก่ ทักษะความจำเพื่อใช้งาน สอง การยับยั้งพฤติกรรม สาม การยืดหยุ่นทางความคิด สี่ การจดจ่อใส่ใจ ห้า การควบคุมอารมณ์ หก การประเมินตนเอง เจ็ด การริเริ่มลงมือทำ แปด การวางแผนจัดระบบ เก้า การมุ่งสู่เป้าหมาย ผลการดำเนินงาน เด็กชั้นอนุบาลสามโรงเรียนบ้านตาทอง ที่ได้รับการจัดประสบการณ์เพื่อส่งเสริมทักษะสมองทางด้าน อี เอฟ ด้วยกิจกรรมกลางแจ้ง มีพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญาอยู่ในระดับดีที่ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด นับว่ามีประโยชน์อย่างมากต่อการจัดการศึกษาปฐมวัย เป็นกิจกรรมที่ครูและเด็กได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงที่มากที่สุด ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนบ้านตาทองได้มีนวัตกรรมการสอนเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านตาทองเห็นความสำคัญของการจัดประสบการณ์ ได้ให้คำปรึกษาส่งเสริม และให้ความร่วมมือกับคณะครู พร้อมสนับสนุนในด้านต่างๆอย่างสม่ำเสมอ คณะครูโรงเรียนบ้านตาทอง มีเป้าหมายทิศทางเดียวกัน คือการมุ่งสู่การพัฒนาการเรียนการสอน สู่คุณภาพผู้เรียนปฐมวัย การต่อยอดและขยายผล โรงเรียนบ้านตาทองมีการเผยแพร่ผลงาน การจัดการส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ ของเด็กปฐมวัย ด้วยกิจกรรมกลางแจ้ง ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ และเพื่อนครูปฐมวัยที่มีความสนใจ รวมไปถึงผู้ปกครองและชุมชน และมีการขยายผลสู่ชั้นประถมศึกษา เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาทักษะ อี เอฟ อย่างต่อเนื่อง ได้รับโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสี่ มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ ถอดบทเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลสำเร็จของการดำเนินงาน การขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กปฐมวัยในพื้นที่ แพร่ผลงาน เพื่อให้สามารถให้เพื่อนครูนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน นำไปพัฒนาต่อยอด ปรับใช้ตามบริบทของพื้นที่ของตนเอง เพื่อให้สามารถพัฒนาเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น